ว่าข้างอยู่แล้ว ลงมาคนหนึ่งเลยบ่ ออกมาคนหนึ่งไป
ยังครับ
คุณ
มันแล่นเลยบ่
เข้าไปบ่ล่ะ
บ่
โอ้เลยตัวนก
คุณครับ
เตียวว่าโอ้บอกเอาหน่อยจัดการมันโหลดสั่น ย่ำย่ำมันมันเคยขัง มันตื่นเห็นสวบหำ อันนั้นหาพกหัวไปว่าจะไปขามันหัวเขาเรียก
คือไอ้ เอาเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตามไปเลย ไม่โดนแท้
ใช้เลยใช้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
มาก่อน มันวุ่นอยู่เลย
มีน้ำความยกความยกความ
เด็กเมฆมานี่นี่มองไปนี่นี่มองนี่
เว้ยเว้ย ใส่ดอกใส่ดอกใส่ดอก เอากูถือมาแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแม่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 
แม่แม่เอาแม่
เอาแม่
เอาแม่
เอาแม่โอเคเอาแล้วเอาแล้ว
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
อีกดอกวะ
อี
ดอกดอก
เอายาให้เนี่ย
ยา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 อีก
นี่ดอกดอก
เออยิง
ดูแล้วบานเนี่ย
เอาออโต้มาให้เอา เอาแล้ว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  ถึงได้แล้ว มัดมัดละยังนั่งกี่มัด มัดกันได้ดอก
เมฆเมฆเมฆขอออโต้ออโต้
โอ้ เมารถขึ้นก่อนด้วยนะ
ลงมาลงมา เอารถ เอาลงมาลงมา
โอ้โหใส่ว่าเตะฟุตบอลไปมุนบ่
เสียผมมีไล่มือนี่เหรอมึงอ่ะ
ถ้ายุบหมดมันบดันซ้ำอีกกันวะ
ไปไปยุ่งเขารถคุณ เดี๋ยวมันหลุดอีกเอ็ดมัดขาซื้อได้
พอละพอละพอละ เออไว้นี่ละไว้ไกลละสงบแล้วละ
บ่ เออ อ๋อมุมซ้ายมือนี่บ่ แล้วข้างนี้เฮาย่างเข้าไปใส่นั่งร้านครับ อ๋อ อืม
เพราะผมย่างมานี่มันเห็นผมตื่นเลยพุดขึ้นมาเลย แล้วนำเลยก่อน พอดียกร้านขึ้นมาอันบ่ล่ะออกมาหาหน้ามันพอดีปุ๊บมันเห็นผมตื่น
อืม
มันลุกขึ้นปุ๊บมันฟุดเลยฮะเนี่ย
แล่นจังไหนฮะเนี่ย
พากันแล่นหลังล่างมาว่างหน้ารถนะครับ
แล้วมันก็แล่นต่ำหน้าต่ำหลังเลยบ่
ครับมันแล่น
มันเสือกขาด
มันเสียขาดครับมันแล่นต่ำปุ๊บปุ๊บมาเลยฮะเนี่ย
อืม เฮาเฮ็ดไหนตอนนั้น
ผมออกมาปิดประตูตรงนี้ไว้แล้วผมออกมาอยู่ข้างนอกเลย มีสองคนคนหนึ่งขึ้นต้นไม้อีกคนหนึ่งอยู่ในบ้าน
เอามา
ฮะ
กล้วยเพิ่งเอามาจากหมู่ใหญ่เมื่อวานนี่
ซึ่งออกมา
แมน
ครับ
เอามามาแล้วก็เอามาใส่คอกไว้มันเอาตัวเอาตัวใหญ่ตัวพ่อมันน่ะขึ้นเมื่อหาหมูใหญ่แล้วเอาตัวนี้ลงมาเสียมาเพี้ยนให้มันอ้วนมื้อเช้านี่ก็จูงออกมาหันหน้าบ้านหันดีๆอยู่
อืม
วันนี้ คนงานน่ะที่เขาไปเอาหลังลานอยู่ในคอกมันมันละตื่นมันก็เลยแลนขาด ขาดมันก็เลยแลนเลยมันก็เลยแลนใส่คนใส่หยังไปส้นรถส้นหยังไปสินะ
มันยังตื่นอยู่
มันตื่นอยู่
ยังบ่ชิน
มัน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 กล้วยบ่เคยเข้ามาอยู่จังซี่
อืม
มันก็เลยย่าน ย่านมันก็เลยขังขังขังประสาทแตกคือคนนี่แหละรถ
อืม
แม่นบ่ล่ะ
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับเดลินิวส์ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิก Website เดลินิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช